สมศักดิ์เป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยกะดึกผู้เดียวดาย ประจำอยู่ในห้องควบคุมของตึกสำนักงานเก่าแห่งหนึ่ง ยามค่ำคืนเป็นช่วงเวลาที่ยาวนานและน่าเบื่อสำหรับเขา เพื่อนเดียวของสมศักดิ์คือ จอมอนิเตอร์กล้องวงจรปิด CCTV เก่าๆ แปด จอ ที่ฉายภาพขาวดำเต็มไปด้วยสัญญาณรบกวน และเส้นริ้วๆตลอดเวลา สมศักดิ์รู้มุมทุกมุมของตึกนี้ดี เขาแทบจะท่องจำภาพจากกล้องทุกตัวได้ กล้องที่หนึ่งลานจอดรถ กล้องที่สองประตูทางเข้า กล้องที่สามทางขึ้นบันได คืนนั้นประมาณตีสองกว่าๆ ขณะที่สมศักดิ์กำลังจิบกาแฟ และเฝ้ามองจอภาพที่ดูเหมือนจะไม่มีอะไรขึ้นเลยตลอดเวลาหลายชั่วโมง เขาเหลือบไปเห็นความผิดปกติเล็กน้อยในกล้องหมายเลขสี่ กล้องสี่ส่องไปที่โถงทางเดินยาวมืดๆบนชั้นห้าซึ่งเป็นชั้นที่ถูกปิดตายและไม่ใช้งานมานานหลายปี ท้ายทางเดินที่มืดสนิทนั้น จู่ๆก็มีเงาสีขาวจางๆ ปรากฏขึ้นมา มันดูเหมือนวิญญาณที่ถูกถ่ายติดด้วยฟิล์มที่เสีย สมศักดิ์เพ่งมอง พยายามปรับโฟกัสตาของเขา และทันใดนั้น เงาสีขาวก็หายไป สมศักดิ์ส่ายหัว คงเป็นสัญญาณรบกวนตามเคย เขาคิด และหันไปดูข่าวในโทรศัพท์ต่อ ห้านาทีต่อมา สมศักดิ์กลับมามองที่กล้องสีอีกครั้ง เงาหญิงสาวชุดสีขาวกลับมาแล้ว คราวนี้ชัดเจนขึ้น เธอไม่ได้อยู่ที่ท้ายทางเดินเหมือนเดิม แต่เธอยืนอยู่ตรงกลางทางเดิน ห่างจากจุดแรกเข้ามาประมาณ สิบ เมตร ใบหน้าของเธอยังไม่ชัดเจนนัก แต่สมศักดิ์รู้สึกได้ถึงความเย็นยะเยือกที่พุ่งเข้าใส่ สมศักดิ์กระโดดออกจากเก้าอี้ทันที เขาคว้าวิทยุสื่อสารและพึมพำ กล้องสี่ กล้องสี่ มีคนบุกรุก เขาพยายามจะกดปุ่มเพื่อขยายภาพจากกล้องสี่ แต่เมื่อเขาเอื้อมมือไป กล้องสีก็ดับวูบลง เป็นจอสีดำสนิท เฮ้ย สัญญาณขาดแล้วเนี่ย สมศักดิ์หงุดหงิด เขากลับมานั่งที่เก้าอี้เพื่อรอให้สัญญาณภาพกลับมา ไม่ถึงนาที ภาพจากกล้องสีก็กลับมาเป็นปกติอีกครั้ง เป็นภาพขาวดำของโถงทางเดินว่างเปล่า แต่เงาหญิงสาวคนนั้นกลับไปอยู่ที่ท้ายทางเดินเหมือนเดิม สมศักดิ์ตัวเย็นวาบ เขาตระหนักได้ว่าเงาตนนี้จะเคลื่อนไหวก็ต่อเมื่อสัญญาณขาดหาย หรือเมื่อเขาละสายตาไปจากจอภาพเท่านั้น มันเป็นการเคลื่อนไหวแบบกระตุกในเฟรมภาพ ไม่ใช่การเดินในโลกความเป็นจริง ความจริงข้อนี้ทำให้สมศักดิ์ขนหัวลุก เขาลองทดสอบมัน เขาลืมตาจ้องมองที่กล้องสีค้างไว้หนึ่งนาทีเต็ม เงาหญิงสาวอยู่ที่เดิมไม่ขยับ สมศักดิ์หรี่ตาลง แค่เพียงครึ่งวินาที แล้วลืมตาขึ้นมาใหม่ เงาหญิงสาวกระตุกเข้ามาใกล้เลนส์กล้องอีกก้าวหนึ่ง สมศักดิ์ตกใจจนกาแฟหก เขาเข้าใจแล้วว่า ผีตนนี้ไม่ได้อยู่บนชั้นห้าจริง ๆ แต่มันอยู่ในสัญญาณภาพ มันกำลังใช้กล้องวงจรปิดเป็นเส้นทางเดิน และมันกำลังมุ่งหน้ามาที่ห้องควบคุมของเขา สมศักดิ์พยายามปิดระบบ แต่ระบบกล้องวงจรปิดนี้เป็นระบบเก่าที่ต้องใช้กุญแจหลักในการปิด ซึ่งกุญแจไม่ได้อยู่ที่เขา เขาจึงต้องนั่งจ้องมองจอภาพนั้นไว้ นาทีแล้วนาทีเล่า เขาไม่กล้ากระพริบตาแม้แต่น้อย เสียงนาฬิกาแขวนดัง ติ๊ก ติ๊ก ความเมื่อยล้าเริ่มเข้าครอบงำดวงตาของสมศักดิ์ ดวงตาของเขาแห้งผากจนเริ่มแสบ น้ำตาเริ่มไหลออกมา ทันทีที่น้ำตาหยดลงมาบังดวงตาของสมศักดิ์ สมศักดิ์ต้องกระพริบตาอย่างรุนแรงเพื่อปัดน้ำตาออกไป และวินาทีนั้นเอง เมื่อเขาลืมตาขึ้นมาใหม่ ภาพจากกล้องหมายเลขสี่ก็เปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง เงาหญิงสาวคนนั้นยืนประชิดเลนส์กล้องจนเกินไป ใบหน้าของเธอเต็มจอภาพทั้งหมด มันเป็นใบหน้าที่ซีดเผือด เต็มไปด้วยสัญญาณรบกวนที่บิดเบี้ยว ดวงตาคู่ใหญ่สีดำสนิท จ้องมองตรงมาที่สมศักดิ์ราวกับมองทะลุกระจกมอนิเตอร์ออกมา สมศักดิ์พยายามจะตะโกน แต่มันไม่มีเสียง แล้วแล้วจอมอนิเตอร์ทั้งหมดในห้องควบคุม ก็เปลี่ยนภาพไปเป็นกล้องหมายเลขสี่ทั้งหมด แปดจอภาพเต็มไปด้วยใบหน้าของหญิงสาวที่เต็มไปด้วยสัญญาณรบกวน สัญญาณรบกวนบนจอภาพเริ่มรุนแรงขึ้น เสียงสัญญาณรบกวนที่ดังแสบแก้วหู ดังมาจากลำโพงในห้องควบคุม แล้วสิ่งที่ทำให้สมศักดิ์ขาดใจตายก็เกิดขึ้น เขาเห็นมือที่ซีดขาวและบิดเบี้ยว ค่อยๆ ยื่นออกมาจากขอบจอมอนิเตอร์ จอที่อยู่ตรงหน้าเขา มันไม่ใช่ภาพสามมิติ แต่เป็นมือจริงที่พยายามจะทะลุผ่านกระจกที่กั้นระหว่างโลกของสมศักดิ์กับโลกในสัญญาณภาพออกมา มือของหญิงสาวนั้นเอื้อมมาแตะที่หน้าผากของสมศักดิ์ก่อนที่ทุกอย่างจะดับวูบลงในห้องควบคุม และภาพจากกล้องวงจรปิดทุกตัวก็กลายเป็นจอสีดำสนิท